ครับทักทายกันครับผมกลับมาขายรถแล้วนะครับ มาเมื่อนี้เดี๋ยวป๋ายะจะพาอัปเดตรถเข้าใหม่มาบ้าง ว่ามีคันไหนบ้าง หลังจากหายหน้าหายตาไปนะครับ ที่เห็นอยู่อาจจะเป็นคลิปเก่านะครับ คลิปนี้เป็นคลิปปัจจุบันนะครับที่เป็นทิศแล้ว กลับมารีวิวรถมาขายรถแล้วครับผมอ้าวสี่ประตูค่างวด หกพัน บาท หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมนาวาร่าค่างวด หกพัน บาท ปี สิบเก้า ยี่สิบ ครับพี่น้องครับ เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทครับ โตโยต้าวีออสครับค่างวด หกพัน ห้าพัน นะครับ สีขาวสวยๆ Honda City นางฟ้านะครับผมสวยๆนะครับ เอาไปผ่อนหา หกพัน ครับพี่น้องครับ เอ็ม จี นะครับผมนะ มีมาใหม่หนึ่งคัน คันนี้เหลือเท่าไหร่ ค่างวด ห้าพัน บาทครับพี่น้องครับ กระบะแคปยกสูง เอ็ม จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ยกสูงนะนี่นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ท สวยงามปี ยี่สิบ ครับ หน้ารอๆ เอาไปผ่อน ห้าพัน บาทตลอดสัญญา ขายอยู่แค่ สองแสน นิดๆ ครับพี่น้องครับนะ มา ฟอร์ดสี่ประตู โตไม่ป้ายแดงเลยพี่น้อง สีน้ำเงิน โคตรจ้าบ โอ้โห โคตรจ้าบ โคตรจ้าบ นะ ดูภายในสิ โคตรสวยดูหน้าจอแบบแรปเตอร์นะครับ หน้าจอกระดานนะครับยาวๆ ภายในงามงามพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ท มักขั้นใดชอบขั้นใดคอมเมนต์บอก เดี๋ยวรีวิวรายละเอียดรายขั้นไหนเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ <coughs> โอ้ โอ้คันนี้ก็งามข้างล่างนี่ล้อใส่แม็กยังงามเลยนะครับ เอาฝูงเทาแลมโบนะครับ แอล ดี เอ เอส ดี เอ นะครับ นี่ แอล ดี เอ Cab อ่า แอล ดี เอ สี่ประตูนะครับ แอล ดี เอ Cab นะ Fortuner เอ้ยสี่ประตู Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะครับ ตอนที่แรกเข้ามาสองคันนี่อ่า ที อาร์ ดี อ่า ที อาร์ ดี สองจุดแปด กับปี สองพันยี่สิบ สองจุดสี่ นะครับ ไปแล้วหนึ่งคัน เหลืออีกหนึ่งคัน แล้วก็กำลังจะซื้อเข้าอีกประมาณ ห้า คันนะครับ พี่น้องครับ เอาเบื้องด้านหลังนะ หลากหลายเลยนะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ป๋ายะนะครับ รับชมอยู่จากจังหวัดอย่างแน่ คอมเมนต์ทักทายกันให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะป๋าก็กลับมารีวิวรถมาขายรถสู่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วนะครับ พี่น้องอยากได้คันใดแบบใดบอกป๋ามา เอา Ford Everest นะครับ มาใหม่สีส้มหรือว่าสีแดง พี่น้องมองเป็นสีอย่างคอมเมนต์บอกนะ เกียร์ออโต้มาใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมปี สองพัน นะครับ สองพัน อย่างเนาะ สองพันสิบเจ็ด อ่า เกียร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้า เอาอหย่างไรคือมาเต็มหลังรถเนี่ย ต้นมงต้นไม้เต็มเลย เอาไปใส่โน่นะครับผมรถมาใหม่นะรถมาใหม่โคตรจ้าบเลย ไหนอย่าดูท้าย พอนี่ อ่ะ ไม่ใช่ไฟฟ้า นะครับท้ายแรงดันปุ่มเซ็นทรัลล็อกอ่ะไปก่อนนะเดี๋ยวนี้มารีวิวแบบละเอียดให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ Ford Everest นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม อ้าวตัว Z เทาแลมโบนะครับ นี่มี มิลานอเมล่า สี่พัน ห้าพัน พี่น้องนะครับ ตัว แอล ดี เอ Max ใบพัดอ่านิสสันอเมล่าผ่อนห้าพัน หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูนะครับตัว Z ตัว แอล ดี เอ มีหมด ยางเบิงทักทายกัน ยามวันหยุด สองจุดห้า อ่าเครื่อง สองจุดห้า ก็มีมาอีกแล้ว นะครับตัวนี้ X Series ด้วยเดี๋ยวเอาไปผ่อนถูกๆ ห้าหกพัน นะครับผมรอชมเลยนี่กำลังยางหาไฟเข่าหลามเครื่องเสียงให้เด้อยู่ทางไหนบุนี่ หรือปล่อยไปแล้วบุ เข้ามาตอนอ่าป๋ายะไปบวชนะครับผม นะบรู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่เดี๋ยวรีวิวสู่ฟังนะครับผมอ้าวรับชมอยู่จากจังหวัดจังหวัดอะไรคอมเมนต์ทักทายกันนะครับเป็นกำลังใจให้ป๋ายะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้รับชมกันอยู่จากจังหวัดอย่างแน่คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ป๋าบ่มีหยังจะให้นอกจากกล่าวขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ